ย่านพี่น้องก็ได้ทุกผู้ทุกคนอยู่ก็ขอให้มันหมานทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ให้ได้กันทุกคนให้ได้ไปกิน แต่ว่าบัตรก็ถือว่าธรรมดาเนาะครับบ่แพงซ้ำนี่ร้อยกับสองร้อยนะครับ ครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะครับที่มา ร่วมการลงปลาการกุศลในมื้อนี้ครับ ผมก็ดีใจเห็นพี่น้องมากก็ขอให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนครับ ก็สิพยายามได้เงินมากก็สิพยายามพัฒนาต่อไปนะครับก็สิลอกออกให้มันกว้างกว่านี้ได้ลงหลายกว่านี้ สิบเก้าแล้วเอาเตรียมเลยนะครับเนาะผมสินับ นับฮอดสามเด้ออย่าเปิดบ้าน เอานับหนึ่ง นับสองพร้อมแล้วไหมครับนับสามเอาเลยครับ ครับขอให้โชคให้หมานเด้อโอ้ยจังบ้านดัง เออจังสั่นเนี่ยเอาเอาไผสิเสียไผสิเสียโอ้ ปาดโทษปาดโทษปาดโทษปาข้าวครับได้แล้วครับ
ขอบคุณนะครับผมเอาใส่งามๆครับผมปลาตองปลาข้าวบ่เนี่ยปลาข้าวครับปลาข้าวนะครับเอา สุดยอดพี่น้องเอา ใส่งามๆครับเอามันมันครับมันมันปลาตองพี่น้องปลาตองปลาตองครับผมบังใกล้ๆพี่น้องใกล้ๆนี่ครับ นี่ครับผมปลาตองครับผม เอา
เยาวบาทที่สามไม่ไม่เยาว
นี่ครับผมน้องนี่คนกับมาหลายพี่น้องก็ทุกปีเพิ่นก็ได้หลายครับเพิ่นหมันนะครับผม ชุมบรรดาเส้นเหียเส้นสะดุ้งก็ได้มามาทุกปีนะครับผม พี่น้องนะครับ ใส่งามๆครับพี่น้องเอา ปลาตองครับพี่น้องปลาตอง ครับปลาตองกายนะพ่อเนาะเอาอู้ปลาตองหลายพี่น้องคนครับขึ้นนะครับปลาตองครับ โอ้ เอามันมันครับมันมัน อู้ปลาข้าวพี่น้องปลาข้าว ปลาขาวเออปลานั่งบ่ อู้นะครับผมปลาเนื้ออ่อนนี่พี่น้องโอ้ยถือแขนนี่ไหมพวกพี่น้องเอ้ย เอา
ปลานางสามบุเด้อ
ปลานางสามพี่น้องปลานางสามโอ้ งามงามครับพี่น้องเอา สุดยอดครับ ครับพี่น้อง อู้ยใส่งามๆครับพี่น้องใส่งามๆเอา เอา มันมันครับมันมันครับ โอ้ยเบิ่งเนาะ นี่ครับผม อ้าวมันมันครับมันมันครับมันมัน เฮ้ยอ้าว โอ้ยปลายังเนี่ยปลายัง ปลาตะเพียนใหญ่พี่น้องปลาตัวพี่น้อง เกือบกิโลครับพี่น้องมึงดูปลาตะเพียนตัวนี้ ปลาตัว เอามันมันครับมันมันนี่แม่มันมันครับผม เบิ่งสะดุ้งนี่พี่น้องเบิ่งสะดุ้งนี่เป็นไงครับ ดงแดงดงแดงบ่เอ้ยพุ่นนะครับ เอา นะครับผมเอามันมันครับมัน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  เอา โอ้ปลาตองไงพี่น้องเอ้ย ปลาตองบังครับบังพี่น้อง อุ้ยครับนี่ครับ บังนี่ครับพี่น้องบังครับปลาตองไงพี่น้อง อ้าวมันครับมันมันเอา
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปกับทางคณะ
อุ้ยขักพี่น้องบังนะครับผม หมันนี่ครับผม
รับประทานกับปลาอาหารเด้อ
ครับ
เห็นปลาใหญ่แล้วบ่อยากกินข้าวเด้อนี่
อยู่บ่อยู่บ่ครับพี่น้องอยู่บ่เอ้ย เฮ้ยอยู่บ่ครับอยู่บ่ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วปลาข้าวพี่น้องปลาข้าวปลาข้าว มองใกล้ๆครับพี่น้อง นี่พี่น้องมึงครับ เอ๊บ เอ๊บ นี่ครับพี่น้อง เออปลาตองไงพี่น้องปลาตองไงอ๋อมันมันครับมันมัน ชนมากับปลาตองครับพี่น้องปลาตองหลายนะครับ ครับมุมนี้ก็งามพี่น้องนะครับ เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับในการย้อนแสงแต่ว่าก็เป็นภาพที่งามครับพี่น้อง แม่เป็นไหนก็เป็นยังคือเด็มา
โอ้ยมาสนุกสุขสบาย
เออ เอามางุมบักหอยก็ได้บักหอยออกกำลังกายได้ไหมเนาะ
คือความพอใจของพี่น้อง เออว่ามันสิมีนะครับว่ามันสิมีป่า อ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อ่าเพิ่นว่าขึ้นหนองจะเบิ่งของเนาะ อ่าผู้ลางคนก็ได้บักหลาย อ่าบางคนก็บ่ได้ อ่าปลาขาวน้อยตัวเดียวก็ยังบ่ทันมาเข้าแหอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ครับมื้อนี้ในนามของคณะกรรมการทางให้เฮาก็ยินดียอมรับนะครับ อ่าบางสิ่งบางอย่าง อ่ามันมีนะครับมันเป็นของคู่กันเนาะ อ่ามีได้แล้วก็มีบ่ได้ <laughs> อ่าเป็นของคู่กันเพิ่นว่า อ่านอกจากถือว่าหมานไผหมานมั่นนั่นล่ะ อ่าไหนๆท่านก็มาด้วยใจนะครับไหนๆท่านก็มาด้วยใจ เงินร้อยหนึ่งสองร้อยนะครับก็ถือว่าเข้ามา ซอยกันนะครับเพื่อจับป่าการกุศลเมื่อนี้ ครับก็เห็นพี่น้องนะครับก็ยังมีความพยายามนะครับ
ปลายังไงนี่แม่
ปลาข้าวปลาโดคุณแม่เอามาแล้วเนี่ย โอ้
พี่น้องมาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง
ผู้ใดอยากได้นะครับมาซื้อเด้อ
โอ้
อ่ามีครับมีมี
ปลายังนี่ก็แม่เขาเอิ้นเนี่ย
อ่า
นี่บ่ปลาข้าวโอ้
อ่าเป็นปลาขาวสร้อย
ปลาตัวพี่น้องเบิ่งเด้อครับเนี่ย
อ่า ปลาขาวย่อเพิ่นว่าปลาขาวย่อสำหรับตาสังเฮากะทางคณะกรรมการได้จัดเตรียม
ข้าวปลาข้าวพี่น้อง
เออไว้ให้กับพี่น้องแล้วนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกฉะนั้นสำหรับพี่น้อง อ่าผู้มีความจำนงนะครับอยากมาซื้อปลา
เอาเอาครับนี่ครับ
โอ้ยพุ่นอ่ะ
โอ
พอปลาแม่ปลาพุ่นนี่
้ ปลาปลาข้าวตัวนี้ครับผม อยู่บ่ครับหาโลนะครับผมว่า หาโลหกโลบ่แล้วครับเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
ถึงบ่
เอาถุงเอาถุงเอาถุงมาใส่เพิ่นนะ
มันหมื่นเนาะ
คณะกรรมการเราก็สามารถกำหนดเวลา หรือว่ากำหนดราคาได้นะครับเออว่าสามารถจะกำหนดราคาได้ก็คุยกันเอาเองนะครับสำหรับผู้คนขึ้นมาขายเนาะ
อ๋อนี่ครับพี่น้องประมาณสี่โลครึ่งบ่ เกือบห้าโลพี่น้องโอ้ยห้าโลกว่าครับครับ
ห้าโลสาม
ห้าโลสามครับ
สี่โลนี่สี่โลเจ็ด
สี่โลเจ็ดครับพี่น้องสี่โลเจ็ดเนาะ
ว่าแม่นตาสั่งมันสิหมุนแต่เจ็ดโลมาเนาะหมุนแต่หนึ่งสองสามสี่สี่โลแปดเนาะคุยกันเอาเองเรื่องบานราคาขาย
นี่ครับผมผู้พ้นได้ครับผมโอ้มัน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 
แต่ว่ามันสิได้บ่ได้เท่าละความหมายมัน
เอา ได้เกือบพันครับ
อ่ามีแน่นอนนะครับมีแน่นอนใหญ่ก็นี่ก็มีแต่ว่ามันสิได้ขึ้นจากหนองบ่ความหมายน่ะนะ
ครับ
เอาพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดได้ของง่ายๆ
ได้เท่าไหร่ล่ะได้จักโล
ปลาเก้าร้อยหกสิบบาทครับพี่น้องนี่ครับตัวเดียวมันเลยครับนี่ครับไปแล้วครับ โอ้ยบางประหลาดประหลาด
ครับก็ถือว่าเพิ่นตั้งราคาไว้แล้วเด้อผู้ใดมีปลาข้าวนะครับ
ได้กิโลหนึ่งอยู่ครับประหลาดตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ
กิโลละสองร้อย
ประหลาดไงพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ
ตั้งราคาไว้แล้วเพิ่น
เกือบโลนะครับผม
ขายกันกิโลละสองร้อยนะครับ
โอ้ยว่ามันงูเฮ้ยประหลาดพี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด
เป็นราคามาตรฐานนะครับ ต่อรองกันกับ
พูดนะปลาข้าวพี่น้องกับปลาข้าวน้องเลี้ยงอยู่นะครับ
ผู้ซื้อผู้ขายต่อรองกันเอาเองนะครับ
นะครับ
อันนั้นคือความพอใจนะครับอ่านั่นคือความพอใจ
เอามัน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 ครับมันมัน
เออสำหรับปลาขาวสอยปลาตองกรอบตองขายยังก็มาคุยกันเอาเองนะครับ
โอ้ยน้ำออกแล้วน้ำเขาแล้ว วิดออกนะเอา โอ้ ถือปลาข้าวพี่น้องเอ้ยนะครับ
โลสีเอาบนนี่สามร้อยเอา
เอานี่ครับผม
สามร้อยคุณแม่
นี่โอ้ นี่ครับทีมงาน ทางบ้านหนองไผ่เฮาครับผมสุดยอดครับ โอ้มันมันครับมันมัน นี่ใช้ปลานี่ปลายังนี่ปลาแม่นมาที่นี่ ปลา ตัวสุดยอดสุดยอดนี่ครับอ๋อ
สามร้อยละ
อ๋อมัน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 ซื้อเรื่อยๆบ่แพงดอกแม่บ่แพงดอกบ่แพงดอกบ่แพงดอกซื้อรถ เอา
เขียวเนาะ
ปลานั่งบ่ปลานั่งบ่
อ่าเบิ่ง
โอ้
เลือกเอานะครับของ
ใส่งามๆเอา
ผู้ใด
บัตรละร้อย ใส่ล่ะทีมงานทีมงานคนสวยเขาเอามาโชว์เนี่ยยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นเนี่ย มันปลาข้าวเขาปลานั่ง
ปลาข้าวสองตัวปลานางตัวหนึ่ง
ปลาข้าวสองตัวปลานั่งตัวหนึ่งเอาเอาเอา
ไก่หน่อยตัวหนึ่ง
บ่ขายบ่บ่ขายบ่
ขายจ้า
ขายจ้า
โอ้พุ่นเอาไปจัดการเอาเนื้อการเด้อตั้งแต่ขายไปถือไปพุ่นพวก
ปวดนะครับ
เออเอาเอาถือไปพุ่นถือไปพุ่นนี่ครับผม ใส่งามๆครับเทแม่เทแม่เทขายแม่
เสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้ง
อะไร กู
โอ
เด้อ
อยากได้แม่กูจะไปปิ้งชูแมวกิน
้ โอ้ <laughs> พี่ซูแมวกินมาสันว่า วู้พุ่นนะครับ อันนี้ปลานางวะนี่
ปลานาง
โอ้ใส่ปลาข้าว
ปลาข้าวบ่ได้ครับปลาข้าวอยู่อันของพุ่น
มันนี้ โอ้ปลาข้าวอยู่ของพุ่นเอาเอาเอามันมันครับ
จ้า
ทีมงานคนสวย ครับครับทีมงานจากทางไหนนี่โอ้ บัตรอันหนึ่งร้อยกับใครด้วยครับเนี่ยเอาเอาตั้งลงเอาตั้งลงเอาตั้งลงมาหาตาสั่งมา เออได้ปลาข้าวตัวหนึงตัวนั้น
นี่บอกปลาเข้า
ครับแม่น เออได้ปลาตองอีก เอา มัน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 ครับก็ปรากฏสุดยอดครับผม เอามัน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  เอาไปไว้จะกิน <laughs> โอ้ยแต่คนได้ตัวหนึ่งสองตัวปกติใส่ออมแกงใส่ผักได้หลายอยู่ ไปแล้วครับ ครับผมก็ หลังที่สู้กันมาได้เกือบสองชั่วโมงนะครับพี่น้องนะครับสองชั่วโมงกว่าแล้วครับปลากระบังแล้วครับพี่น้อง บางแล้วนะครับผม ครับผู้ใดผู้หมานกับหมานนะครับผู้บ่หมานกับบ่หมานนะครับเนาะ นะครับผม เอาแค่ไหนกา เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับพี่น้อง นะครับ มือมันหมานมันขังสิหมานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมเชื่อว่าเส้นแหเส้นสะดุ้งทุกคนนี่ก็ มีสปิริตเลยครับผมผมผมว่าเนี่ยมีสปิริตอีหลีสู้ด้วยหัวใจนะครับผมสู้ด้วย โอ้มีความอดความทนสูงนะครับผมเนี่ยครับบ่ว่าสิ ยืนตากแดดนะครับหมดมือนะครับผม สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับผมฮ้อนอีหลีนะครับผมตั้งแต่ผมบ่าวอาทิตย์กันยังได้หาห่มส้นนะครับผม บางคนก็บ่ได้นะครับผมตากแดดนะครับผม ไหนสิค่าบัตรนะครับค่าไอ้รถค่าลามาครับผมบางเที่ยก็ตื้นตันใจอยู่พี่น้องเอ้ย บอกบ่ออกคือกันนะครับผม นะครับแค้นน้ำบรรดาเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งอยู่นะครับ ก็ตั้งเช็ดอะไรเนาะครับเนาะมือมันมาหางมันดอกเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องอ่า เอฟ ซี นะครับเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งสู่จังหวัดนะครับผม ว่าจะเป็นทางสกลนครนครพนมนะครับผมอำนาจเจริญนะครับผมมาทุกสารทิศครับบึงกาฬสกลนครนะครับขอนแก่นนะครับนะครับกาฬสินธุ์สารคามมาร่วมกันนะครับผม เอาจังไดท้ายสุดแล้วนะครับบ่าวอาทิตย์นะครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเส้นแหเส้นสะดุ้งสู่ขู่สู่คนนะครับผมเดี๋ยวพ้อกันไม่หนองนาครับผมอ่ากลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยสู่ขู่สู่คนครับสำหรับผมบ่าวอาทิตย์กับความน่าพอใจพี่น้องไปแล้วครับผมพ้อกันไหมได้พี่น้องเด้อน้องนาครับผมสวัสดีครับผม